สวัสดีครับ คลิปนี้คุณก็อยู่กับผมในช่อง Kanom นะครับ เราอยู่กันในช่วงของมันต้องมี <laughs> ก็วันนี้ผมจะมาตีบวกนะครับ ชุดฮันกวางเลเวล 80 นะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาตีขึ้นบวก 11 นะครับผม เพราะว่าเมื่อเราตีขึ้นบวก 11 นะครับ มันบวกกับสร้อย แล้วก็บวกกับหญ้าที่เรากดนะครับ มันจะกลายเป็นบวก 13 นะครับผม ซึ่งถ้าเราตีติดบวก 11 นะครับ มันจะกลายเป็นบวก 13 แล้วก็มันจะเพิ่มเลือดทั้งหมด 420 นะครับ นี่เห็นไหม เห็นรองเท้าผมไหมครับ ถ้ามันเป็นบวก 11 มันจะบวกแค่ 160 นะครับ แต่ว่าเรามีบัฟของสร้อยนะครับ กับหญ้านะครับ มันเลยทำให้กลายเป็นบวก 13 นะครับ เพิ่มเลือดมา 420 นะครับ ถือว่าบวกเยอะมากๆเลยนะครับผม ก็วันนี้ มาครับ <laughs> อยากได้บวก 11 เราก็ต้องมาที่ ห้อง 11 นะครับผม ก็ <laughs> มาครับ สูตรเดิมนะครับผม ไม่ได้ใช้นานเลย ไม่ได้ทำของนานเลยนะครับ สูตรแอบอยู่หลังโล้นนะครับผม โอเคนี่โอเคเดี๋ยวคุมหลอม แป๊บๆผมลืมคุมหลอม ตอนนี้ก็ใส่คุมหลอมเรียบร้อยนะครับผม เกือบลืมนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาใช้เทคนิคนะครับ ก็คือกดแคสไปด้วย แล้วก็กดยันโยไปด้วยนะครับ ไม่รู้มันจะทับกันหรือเปล่านะ แต่ว่าอยากลองใช้สูตรนี้ดูนะครับผม โอเค บวก 11 ต้องมาแล้วล่ะ ผมจะลีลาในการใส่หินนิดนึงนะครับ เพราะว่าเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับผม โอเค มา โอ้ย ขอสวยๆ ขอหินแดงสวยๆหน่อย มาหน่อยลูก ปึ๊บ เฮ้ย <laughs> ผมว่ามันได้ ผมว่าอันนี้ได้ เดี๋ยวใส่ยันไปก่อนนะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมก็ พอใจหินแดงแล้วนะครับ ก็คือว่ามันลงสวยแล้วแหละสำหรับผมนะครับ แล้วก็ใส่ยันเรียบร้อย แล้วก็มันจะมากด ปึ๊บ กดยันโยเรียบร้อยนะครับ ก็เท่ากับว่าบวกแคส5เปอร์นะครับ แล้วก็บวกยันโยอีก5เปอร์ อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามันทับกันหรือเปล่านะครับผม ก็เราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ เจียไม่อยากให้มันแตกเลย ไม่ได้ทำของนานนะครับ ทำไมตื่นเต้นจังวะ มา โอเค 1 2 เฮ้ย ไม่ได้ดิ กดไปก่อนมันจะ เห็นไหม ผมลืม กดไปมันจะขึ้นให้กดยืนยันแคสอีกทีนะครับ ถ้ากดตรงนี้ปุ๊บก็คือจะ เรียบร้อยเลยนะครับผม โอเค มา 1 2 ไป เหี้ยแตก เรียบร้อยเสียใจว่ะ โอ้ผมบวกมา3รอบแล้วว่ะบวก11อ่ะ ไอ้เคไม่ติดเลย เสื้ออาถรรพ์ปะเนี่ยจับโยนร้านแม่งเลย <laughs> โอ้หมดกันนะครับผม ก็ <laughs> บวกแตกนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิป ตีบวกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมเจอกัน <laughs>